สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 18 มิถุนายน วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลยูโรลงทำการแข่งขันจึงคัดกันมาให้ 2 คู่เช่นเดิม หากชอบก็ตามกันมา แต่ถ้าเห็นต่างจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 5 ทุ่มในศึกยูโร 2024 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม F ตุรกีพบจอร์เจีย โดยคู่นี้ตุรกีต่อ 0.75 ส่วน Head to Head คู่นี้เคยเจอกันมา 4 ครั้งเป็นตุรกีชนะ 3 ครั้งเสมอ 1 ครั้งและจอร์เจียไม่ชนะเลย ส่วนผลงาน 10 นัดหลังสุดทุกรายการของตุรกีชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 เข้าวิน 4 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง ส่วนทางด้านจอร์เจีย 10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 4 เข้าวิน 8 เสมอ 1 เสีย 2 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ตุรกีก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ถือว่าฟอร์มย่ำแย่พอสมควรเพราะพวกเขาหาชัยชนะไม่เจอมาแล้ว 5 เกมติดต่อกัน และ 5 เกมที่ว่าพวกเขาแพ้ไปถึง 3 ครั้ง และหนึ่งในนั้นคือการโดนออสเตรียถล่มมา 6-1 นั่นแสดงให้ถึงแนวรับอันยอดแย่และสภาพจิตใจที่ไม่พร้อมสักเท่าไหร่ ซึ่งสวนทางกับฝั่งจอร์เจียที่พวกเขาชนะมาแล้ว 3 เกมรวดก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์เรียกได้ว่าโมเมนตัมดีใช้ได้แม้ว่าเสียเปรียบเรื่องของประสบการณ์ก็ตามเชื่อว่าทางจอร์เจียน่าจะลงเล่นแบบไม่มีความกดดันสักเท่าไหร่ ดูแล้วคู่นี้มีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นขออยู่รองจอร์เจียดีกว่า ฟันธงตุรกีเสมอจอร์เจีย1-1 ไปกันที่อีกคู่เวลาตี 2ในศึกยูโร 2024 กลุ่ม F เช่นเดียวกัน โปรตุเกสพบสาธารณรัฐเช็ก โดยคู่นี้โปรตุเกสต่อ 1 ลูก ส่วน Head to Head 4 เกมหลังสุดที่เจอกันของคู่นี้เป็นโปรตุเกสชนะได้ 4 ครั้งรวด ส่วนฟอร์ม 10 เกมหลังทุกรายการของโปรตุเกสชนะ 8 เสมอ 0 แพ้ 2 เข้าวิน 4 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 7 ครั้ง ส่วนทางด้านเช็ก 10 เกมหลังสุดชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 เข้าวิน 5 เสมอ 1 เสีย 5 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง ถือเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งที่น่าจับตามองไม่น้อยสำหรับโปรตุเกสโดยเฉพาะในเรื่องของเกมรุกที่อุดมไปด้วยบรรดานักเตะชั้นนำทั้งนั้นเลยบวกกับมีการสร้างสรรค์เกมรุกที่หลากหลายอีกซะด้วย มองดูแล้วยังไงนัดนี้ก็จัดเต็มเพื่อประเดิม3แต้มแบบสวยๆจริงอยู่ที่ว่าเช็คคู่แข่งเองก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมซะเหลือเกินแต่สุดท้ายต้องยอมรับพวกเขานั้นยังตามหลังอดีตแชมป์ปี 2016 อยู่มากนอกจากนี้ปูมหลัง 4 เกมหลังสุดที่เจอกันก็แพ้รวดซะด้วยเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่ต่อโปรตุเกสดีกว่าฟันธงโปรตุเกสเอาชนะเช็ค3-1สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนมิถุนายนสมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ500 บาทรับเพิ่มทันที300 บาทและโปรเอาใจขากีฬาเพียงฝากติดต่อกันครบ5วันรับโบนัสฟรีทันทีหากสนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ